สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมนะครับเดียวที่วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox แบบ All Star Tower Defense รีวิวฟรีเซอร์สายออฟฟรีเซอร์นะครับฟรีเซอร์หมดแล้วที่สายออฟนะคะ ที่ผมรีวิวตามเพราะว่าผมขี้เกียจ แล้วผมผม เมื่อจะมีคอนเทนต์แบบนี้เลยเองเมื่อจะมีคอนเทนต์เนี่ย เจวันนี้จะจะติดเออ เราจะเรียกว่าเป็นเออโอเคไปที่จะ เลยนะคะ
<laughs>
นะครับตอนนี้หนึ่งนาทีที่เราเต็ม ตอนที่ มันได้ดีเยอะขึ้นแน่ แล้วมาถึงตะวันฟิเตอร์ตัวนี้นะครับอืม นะครับจากฟิเตอร์สายออฟ damage สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะเอ้ย damage สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้า ระยะสามสิบห้าวิตีเอ๊ะระยะสามสิบห้า เจ็ดวิการการโจมตีเจ็ดวิถ้าแรกก็เป็นแบบนี้ เอ โอ อี ต้นกล้วยครับเอ้ย A A O E วงกลมนะครับ เอ โอ อี ต้นกล้วยไม่ แต่ที่ผมจำได้นะ ถ้ายังไม่อัปเกรดฟิเซอร์ฟิเซอร์ก็จะเมทกันร้อยสองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้แต่ร้อย หนึ่งร้อย ครับเดี๋ยวเราจะ อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ damage เก้าร้อยสิบสองระยะสี่สามตีเจ็ดวินะครับเดี๋ยวเราวันจะคำนวณบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าไม่วันแล้วก็ผมก็ไม่สามารถเอาเงินมา หาได้เพราะว่ามันไม่สามารถอัปเกรดได้เพราะว่ามันอัพหลายขั้นมากวันคูมากแล้ว ผมลืมเอา ผมเอามาสอนตัวเพราะผมไม่ได้เอ็นซีใช้เป็นดิโต้มันไม่พอดิโต้เอาตัวคำนวณมาสอนตัวนะครับ ครับยังคงอยู่ยาวๆแหละเลยถ้าคุณไม่อยู่ผมเราเป็นกีตาร์ลืมเอาลืมเอาโกคูมาเปลี่ยนกับกีตาร์อีกรอบแล้วเนี่ย ลืมไปนะเพราะมัน เออไม่ได้พูดแล้ว นะครับอันนี้ก็ยังคนเป็นคลิปเดียวกันกับ คลิปเดียวเอ้ยอันนี้จะเป็นอันนี้ควรจะเป็นวันเดียวกันกับ วันเดียวกันกับเอ่อคลิปเมื่อวานนะครับคลิปเมื่อวานนะครับวันเดียวกันแต่รอนรอนรอนแบบคลิปร้อนคลิปร้อนนะครับเข้าใจเนาะ ก็ตอนนี้เรา ได้ถึงขั้นนี้แล้วถือว่าวันเร็วมากเดียวขั้นต่อไปนะครับ damage หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดนะครับ เวลาห้าสิบเอ็ดตีเจ็ดวินะครับ ผมขอว่าตรงนี้ดีกว่าดีกว่า ถ้าตอบ โอเคอัพเก็บต่อไปนายเลยค่ะห้าร้อย นะครับตอนนี้ damage สองพันหกร้อยห้าสิบแปดนะจ๊ะหกสิบเอ็ดตีเจ็ดวินะครับ เอ โอ อี วนกลมก็ใหญ่ขึ้นสีตาสุด โอเคอัปเกรดขั้นต่อไปในราคาหกร้อย damage สามพันหกร้อยหกสิบห้า จุดศูนย์สอง ระยะหกสิบสองตีเจ็ดวินะคะขั้นต่อไป ขั้นต่อไป damage ห้าพันระยะเจ็ดสิบเก้าตีเจ็ดวิ เดี๋ยวท่าด้วยนะคะไม่ใช่ท่าจานเดี๋ยว ผมว่า ผมไม่ให้ดูด้านนี้สักๆนะคะเดี๋ยวจะดูกันอีกสักรอบนึงนะครับ เข้าแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะครับ ในขั้นต่อไป damage หกพันสามร้อยห้าสิบระยะแปดสิบสามตีเจ็ดวินะครับ ถ้าตีการเขา off ด้วยอ่ะมัน ตีทั้งแบบเลยโอเค ขั้นต่อไปครับขั้นนี้จะเป็น damage เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้าเอ้ยเก้าสิบสองนะเอ้ย ห้าสิบสองนะแปดสิบเจ็ดตีเจ็ดวินะครับที่เคยว่าผมลืมนะคือ ถ้าเดี๋ยวถึงเวลาปั๊บแล้วนะคะว่าจะปั๊บแล้วได้เท่าไหร่นะคะกิโยปั๊บคุณไม่เป็นอีอี นี่ ปั๊บ ไม่โดนไม่โดนพิเศษก็พอใจแล้ว แล้วจะบัฟตอนบอสมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวบัฟต่อนะครับผมก็ต่อ ผม ครับ damage จะกลายเป็นสองหมื่นสาม พันเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอันนี้ไม่ก็สามร้อย นะคะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจบคลิปไปแต่แม้ไม่เจ็ดเพราะว่าเรามีพิซเซอร์ถือว่าเรารีวิวพิซเซอร์เสร็จแล้วเนาะนะคะก็ตามนั้นแหละ